สบายดีทุกๆคน มื้อนี้ข้อยจะมาบอกวิธีในการเช็คค่าลั่น shutterspeed ของกล้อง DSLR หรือกล้อง Mirrorless สำหรับผู้ที่สนใจในการบ่ว่าจะเป็นการขายหรือการซื้อเนาะ ซึ่งเราต้องมีไฟล์รูปล่าสุดของกล้องนั้นๆเนาะ กล้องที่เราสนใจที่อยากจะได้หรือว่าจะขายจะซื้อหยังก็แล้วแต่ ในการที่เราจะเช็คค่าลั่น shutterspeed ก่อนอื่นเราก็ต้องไปที่เบราว์เซอร์หรือเว็บของ Google พิมพ์คำว่า camerashutter Count เนาะ จากนั้นก็ search เลย หลังจากที่เรา search มาเว็บตัวนี้เนาะนี่ Camera Shutter Count ในนี้ก็จะมีตัวโมเดลบอกเนาะว่ามีกล้องรุ่นใดสามารถที่สแกนได้ หลังจากนั้นเราก็กด Choose File เนาะก็เลือกรูปล่าสุดของกล้องนั้นๆ ที่เราจะมาอัปโหลดเป็นรูปล่าสุดเนาะเราถ่ายใหม่โหลดล่าสุด แล้วก็กดอัปโหลด รอแป๊บหนึ่งเนาะเน็ตค่อนข้างช้าโอเคเราก็ได้ผลลัพธ์เนาะหรือ result ในนี้เป็นกล้องของข่อยเนาะสองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ตัวนี้เป็นรหัสตัวเครื่องเนาะของข่อยเป็น Sony เอ หกพันสาม เพียงเท่านี้เราก็สามารถรู้แล้วว่าค่าลั่น shutter speed ของกล้องก็ง่ายๆเนาะในการเช็ค shutter speed เพียงแต่บ่กี่คลิกก็สามารถรู้ผลลัพธ์ได้ง่ายๆได้ละ